สวัสดีค่ะ จากร้าน TJ Automax นะคะ วันนี้ก็จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ พอดีวันนี้โบต้องใส่แมสนะคะทุกคน <laughs> ค่ะ อันนี้เป็นลูกค้ามัดจำของพี่ก๊อฟนะคะ ลูกค้า Yaris Ativ นะคะ มาจับเป็นตัวตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ Yaris Ativ นะคะ นี่จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ถ้า S Plus นะคะ จะเป็นลายนี้ค่ะ แต่จะเป็นดำปัดเงานะคะ สีดำเงินนะคะตัวนี้คล้ายๆกันแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ เดี๋ยวรอเขาติดตั้งให้เสร็จก่อนนะ ตัวนี้นะคะติดอยู่กับยางใหม่กริบเลยนะคะดูมีตุ่มมีสีครบนะคะ ติดตรงรุ่นนะคะ ยางดันล็อปนะคะ สเปค 185 60 15 นะคะ ตรงรุ่นเลยของเขาตัวนี้ ลูกค้า Vios นะคะ ก็สามารถมาใส่ล้อตัวใหม่ของ Yaris Ativ ได้เหมือนกันนะคะ 4 รูของ Toyota นะคะ ใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามราคากันก่อนได้นะคะ รับประกันให้เหมือนเดิมค่ะ ล้อแท้แน่นอนค่ะ ไม่ซ่อมไม่ดุ้งแน่นอนค่ะ ไม่ซ่อมล้อขายนะคะ มันไม่คงอะค่ะ มันไม่ทนด้วยนะคะทุกคน นี่สวยเลยนะคะ นี่ลูกชายนะคะ มาเปลี่ยนล้อเดิมให้แม่เพราะว่าซื้อรถมือสองมานะคะ แต่ว่าเขาให้เป็นล้อแฟชั่นมานะคะ ก็มาจับเดิมๆดีกว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปกับล้อ Yaris Ativ นะคะ ขอบ 15 ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ